สวัสดีครับผมปื้นการเกษตรกุลการนะครับวันนี้มารีวิวเบ็ดไม้ไผ่ปักคันนาคันสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือว่าร้านค้าอยากนำเบ็ดไม้ไผ่ปักคันนาไปขาย สวยมากนะครับผมรับการเบ็ดร้านผมนี่สวย กว่าที่ลูกค้าเคยเห็นมาแน่นอนนะครับ วันนี้ มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับนำเข้าจากคุณปู่คุณตาแล้วนะครับผมฝีมือของคุณปู่คุณตานะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ว่ามีขนาดไหนบ้างนะครับ ครับผม ตัวแรกนะครับตัวสั้นสุดของทางร้านนะครับแปดสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ครับเชือกเบอร์สิบสองนะครับรับปลาได้เป็นสองโลนะครับ เบ็ดเบอร์สี่ นะครับเบ็ดตะละคังนะครับผม เป็นเบ็ดในตำนานนะครับ อ่าแปดสิบเซนติเมตรนี่ก็เหมาะกับพวกปลาดุกปลาช่อนนะครับกึ่งกึ่งครึ่งโลอะไรประมาณนี้ปลาดุกก็เป็นโลถ้าเป็นปลาช่อนไหนก็ครึ่งโลหรือว่าหนึ่งโลก็ได้ครับผมสบาย สวยนะครับดูคำเบ็ดนะครับไม่ต้องห่วงครับผมเหลากลมสวยลมควัน กันมอดให้เรียบร้อยนะครับ มัดนี้นะครับร้อยคันสามร้อยห้าสิบบาทครับเก็บเงินปลายทาง แล้วก็หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรสวยๆนะครับ รีวิวกันใกล้ๆเลยครับนี่เหลากลมสวยไม่มีเสี้ยนนะครับ สุดยอดมากครับ เชือก เชือกนี้นะครับ เชือกเบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับ รับปลาได้สองโลได้สบายนะครับ ตัวเบ็ดก็เบ็ดเบอร์สามนะครับเบ็ดเบอร์สาม เป็นเบ็ดปลาช่อนนะครับเบ็ดปลาช่อน ปลาช่อนหนึ่งโลถึงถึงสองโลนะครับ นี่ครับสวยนะครับรับประกันได้ว่าสวยแน่นอนนะครับ ตัวใหญ่และตัวยาวสุดนะครับผม ตัวยาวสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับคุณลูกค้า ก็รีวิวเลยเลยครับใกล้ๆเลย เหลากลมสวยนะครับ เชือกเบอร์สิบห้าครับใหญ่มากนะครับเบ็ดเบอร์สองนะครับเบ็ดเบอร์สองเบ็ดตัวนี้รับปลาได้สองถึงสามโลนะครับ สวยยาว ตัวยาวสุดตัวนี้ปักคลองเนาะ ปักคลองนะครับปักน้ำลึกได้สบายนะครับ ส่วนพวกแปดสิบหนึ่งเมตรนี่ปักคะนา นะครับปักคะนานะครับ แล้วเราเราก็จะมีคันตรงด้วยนะครับ นี่คือคันตรงนะครับคันตรงปลายอ่อนนะครับ คันตรงจะมีเริ่มจากหนึ่งเมตรนะครับ แต่ถ้าอยากได้แปดสิบก็สั่งเอาครับแปดสิบสั่งสั่งได้ครับทำให้ แต่ถ้าอยากได้ ด่วนๆหน่อยก็หนึ่งเมตรนะครับ กลมสวยนะครับ ปลายอ่อนนะครับ ปลายอ่อนนะครับผม ตัวนี้หนึ่งเมตรนะครับ คันตรงเนาะตัวนี้ก็ คันตรงร้อยยี่ ตัวสุดสวยนะครับไฟอ่อนนะครับเชือกเบอร์สิบห้าเบ็ดเบอร์สองเหมือนกันครับ ไม่ต้องห่วงครับกลมสวย ด้านปลายบนนี่ครับ ปลายนี่กลมนะครับนี่ เรากลมสวยปลายอ่อนนะครับสวยมาก ฝีมือคนปู่คนตานี่ สุดยอดครับผมผมรับประกันได้ครับร้านผม ไม่เสียใจแน่นอนครับ ฝาก ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะ ฝากเบอร์โทรนะครับฝากฝากไลน์ไว้เผื่ออยากติดต่อทางเบอร์โทรหรือว่าไลน์นะครับ ถ้าสนใจทางหน้าเพจก็ inbox ข้อความเข้ามานะครับ มีความส่งจำนวนมากนะครับผม เปิดฤดูกาลแล้วครับปีนี้ปีที่สามครับผมในการจำหน่ายนะครับเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ ร้านค้าหรือว่า พ่อแม่พี่น้องจะเอาไปใช้ส่วนตัวเล่นๆทำคลิปทำอะไรก็ เชิญมาได้เลยครับร้านนี้ครับผมรับประกันได้ว่า สวยและก็เบ็ดคุณภาพนะครับ สวัสดีครับ